โอเค พูดก็เยอะแล้ว เอาครับก็มาดูแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า 400 กับ 4M เนี่ยเราจะได้ตำนานหรือว่าบวก8มาลุ้นเล่นกันไหม โอเคครับ10ตัวครบครับ ไม่รีรอครับกดครับผม โอ้ยเป็นแมนยูครับ เวอร์เบสแม่งราคาต่ำกว่า 100M วินเฟสไนเดอร์ โอ้โห เอาฮะ ไม่ได้เล่นนะ จะคุ้มหรือเปล่าครับ ดาเมียนบวก7 PEC ครับ คุ้มป่ะวะ โอ้โห ฉิวเฉียด ฉิวเฉียดเลยครับก็ขาดทุนนะฮะแต่ขาดทุนประมาณ 4M นะครับ ฉิวเฉียด ฉิวเฉียด โอเคครับเอามาชุดแรกนะครับถือว่า โอเคสลับไปสลับมาอ่ะคงสนุกนะ กดไปแล้วครับ เงินน่ะ จัดดิรออะไร คงได้เป็นเงินแหละครับ แล้วก็แม่งตัวสีทองหมดเลยนะ เอาลีเจน โอ้ยลีเจน เอาพายเยส บอกอ่ะ เกิดแค่ 400M มันเหลือ220โอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับได้มาแล้วครับ เดี๋ยวบวก7ต่อเลยครับผมโอเคกดเลยดีกว่าครับ อยู่กัน8คนครับผม เราจะมาตีบวกปลายเย็ดกันครับผม ดิมิทรีพลาเยสครับ ชนกันสัก5ทีแล้วกันนะครับ2แล้วนะ3ครับผม ชนกันไวมากครับ6ครับเมาส์หายแล้วด้วย เอาครับปล่อยครับ โอ้ย น้ำแตกแน่พี่อะไรแตก แตกกระจุย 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 เฮ้ยบวก2เฮ้ย บวก3เว้ยโอ้ได้คืนบวก3นะครับ โอเคนะครับถือว่าสวยนะแต่ M ไม่พอนะครับก็ได้ทั้งหมด 593 M นะครับ World Best กับบวก8ขอมาทีเถอะ รอคอยมานานแล้ว World Legend ขอให้เป็นอย่างนั้นครับผม โอ้ยเป็น World Best กับบาซ่าว่ะ ซีแมน ซีแมนเอามาทำอะไรนะ เฮ้ย เนมา EC ว่ะ แพงปะวะ โอ้ยเทียโก้ คุ้มแล้วครับผมไม่ต้องกลัวอะไรแล้วตอนนี้คุ้มแล้ว คือคุ้มแน่นอนครับตอนนี้ โอ้ย เอาฮะ เฮ้ย เอาว่ะ ขอตัดสินใจนะตรงนี้ขอเป็นเนมานะครับ เพื่อจะได้เอาไปแลกเปลี่ยนต่อในชุดต่อไปละกันนะครับเพราะเทียโก้มันคุ้มนะครับถือว่าคุ้มนะชุดนี้แต่ผมขอเอาเป็นเนมานะครับ เพราะผมจะเอาไปแลกเปลี่ยนต่อในชุดต่อไปนะครับ ก็ขอให้มันขึ้นนะแต่แบบขอเป็นเนมาละกันนะครับ เพราะมันคุ้มแล้วนะแต่ผมขอเป็นเนมานะครับเพราะเทียโก้ไม่รู้จะขายออกหรือเปล่า วงจะบวก7พอดีเลยโอ้ยอะไรยุบวก7อะไรขนาดนั้น เป็นตามคำขอของผม โอเคครับโอ้ย30คนครับโอ้ยเมื่อกี้แต่30คนแล้ว รู้สึกดีครับรู้สึกดี โอเคครับขอเป็นเนมาแล้วกันนะครับผมเอาไปแลกต่อนะวิลเบกบวก8เฮ้ยมาอะไรตอนนี้เอาไปแล้วเนี่ย ก็ยังไงก็ดูกันไปก่อนนะครับกับ 197M นะ ก็ดูกันไปพลางๆก่อนละกันนะครับ โอเค แลกเลยละกันนะครับ ก็เป็นโปรดิเชียดอกบุญนะครับก็ยังมีให้ลุ้นบวก8นะแต่มันจะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันจะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอ้ย ไม่เอาอ่ะ เหมือนจะคุ้มนะ อ้าว คุ้มครับก็ยินดีด้วยนะครับบอกแล้ววันนี้มือมานะครับทำอะไรเป็นดีไปหมดเลยนะครับผม ก็รวมๆแล้วประมาณ 280M นะครับได้กำไรประมาณ 100M นะโดยประมาณนะก็ เท่านั้นแหละครับก็ถือว่าคุ้มนะครับยินดีด้วยนะ วันนี้ทำอะไรถือว่าคุ้มหมดเลยอะ โอเคเอามาครับผม มูลค่าอาจจะต่ำหน่อยนะครับก็มันหมดตัวแล้วนะครับหมดตัวของ AD นี้ละ มูลค่าอยู่ที่ 250M นะครับผมก็ หลังจากได้ฟองลิเบอรี่ XI เมื่อกี้มานะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนเลยครับผม โอเคครับอยู่กันตอนนี้นะครับ24ท่านครับผม แลกเลยครับ <laughs> ครับผม มาอยู่แล้วปล่อยครับ โอ้ยอัลลี่ว่ะ ไม่น่าชมตัวเองเลยกู โอ้ยไม่น่าชมตัวเองครับ พี่ครับเอาเลย โอเค โอเคนะครับขออนุญาตนะครับถ้าไม่คุ้มอย่าโกรธและอย่าสาปแช่งกันนะครับ เอาครับมูลค่ารวมนะครับ 312M ครับผม กดครับ กูดูท่าแล้วล่ะ กูดูท่าแล้วล่ะ เฮ้ยก็ขาดทุนเก็บโอ้ยไม่เก็บแล้วดิ 200M เลยอะ ตอนนี้ฟอร์มแกดีจริง ดีจริงครับ สยบปากเด็กผีได้ครับ ติดบวก0ไป คุณอย่าประมาท6กับ1นะครับอาจารย์ผมสอนมานะครับว่า6กับ1ต้องเป็น7ปล่อยเลยครับผม พลิกปะวะ อะไรนะเนมา EC บวก6ไงจะเอาบวก7ไม่ครับมันไม่ใช่แนวทางครับ แนวทางของเราคือบวก8หรือเวอร์ลีเจนครับผม กด เวอร์ลีเจนครับ เวอร์ลีเจนครับ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ถึงกับเสียงดัง ถึงกับเสียงดังอะ โอ้ยข้างบ้านคงตกใจหมดแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่2นะครับที่ผมแลกได้นะ ตัวแรกได้ปีแรดมานะครับ ตัวนี้ได้นะครับแต่ต้องไม่ใช่ซีแมน มันต้องไม่ใช่ซีแมน ซีแมนโอ้ย โอ้ย อะไรวะ ฝากให้กับซีแมนครับผมฝากให้กับซีแมนครับ ใช้ไป 537M นะครับได้กลับมา 537M นะครับ ก็ถือว่า สนุกกันเลยทีเดียวนะครับกับ แรกตอนนี้นะ โอเคกดเอามานะครับสำหรับอันติโรวีดาวนะ ถือว่า ล้างซวยกับซีแมนได้นะครับ